เพื่อนเราต้นแก้ว นี่เราแขกรับ เชิญใหม่วันนี้ไปเลย
N N W I ค่ะ
ฮัลโหล
เรามาเล่นเกม Danny World กันสามคนนะคะแต่ไม่รู้จะหากลุ่มหรือเปล่า
จาก
สามสอง
จะตุยหรือจะรอดมาดูกัน
จะร่วงหรือจะรอด ร่วงหรือรอดดูกัน
A B C ก่อน A B C A B C
ไม่ต้อง A B C ก็ได้
หนึ่งสอง สามได้เลย
ใครเป็นตัวแบกอ่ะ A B C A B C โยเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเร็ว
เราหากลุ่มนี้ต้น
นี่ ต้นแก้วนะแอน
ออกมา
ต้นออกมา มาเร็ว งั้นมาทางนี้กันเถอะงั้นทำกันแค่
อ๋ออ๋อ
สามคน
มันไม่ได้เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
มันนี่ไงอยู่นี่
มันต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
มันต้องพิมพ์ว่า A B C หรือ1 2 3ก็ได้
ใช่ วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปกันแล้วเข้าไป
พี่แฟน
วิ่งวิ่งวิ่ง
กันแล้ววิ่ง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  ครบ
เป
วิ่ง
แล้ว
โป้เปโป้มาได้ไง เดี๋ยวก่อนฮัลโหล
พ่อ พ่อ
มาเราไม่รอพ่อเดี๋ยวมาเจอพ่อล่าจิสเต็ด
นี่ คือเขาหลอนมากเลยอะ
แล้ว
ไม่เหมือนฉากเนี้ย
แล้ว
อันนี้
แล้วไงต่อ
โลกของแดนนี่เวิลด์
อยู่ฉันไม่ได้มาแบบน่าจะ ภาษาเสียง น่าจะได้มาแบบร้องตี
เรามีของน้อยมากเลยโอ้โหไม่ใช่รักเราเลยอ่ะ
ฉันเป็นป๊อปปี้
ฉันเป็นไร for you
เอาว่านะปีโอเอเออาร์อาร์
เราเล่นกับ
โอ้พวกเรามีตัวไม่มีตัวรักษา
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก ก็เดินตัวเดียวจะไป
อุ้ย เปิดมาเจอเลย
แล้วเดี๋ยวเขาไป
ฮะ
พ่อเจอแดดแล้วมองยาก
เดี๋ยวเก็บก่อนแคปซูล โอ้ยโอ้ยเย้เย้เว้ยเย้
อะไร
เย้ค่ะดู
ต้องวิ่ง
มีท่านนี้มีลูนี่มีลูนี่ว้า
อย่าค่ะดูอย่าค่ะดูอย่า
ไปไปคนเดียว
มันมีอะไรอ่ะ
อย่า เลยไว้ชีวิตหนูโปรดไว้ชีวิตหนูไว้ชีวิตหนู ไว้ชีวิตหนู
ข้าดูแล้วบาปกรรมฉันมีลูกมีหลาน
อย่าลืมนะ10 โมง
ฉันมีอาม่า อาม่า ไม่
วิ่ง
ทำไมต้นจะตายแล้วอ่ะ
จะตายเหมือนกัน
เออ จะตายเร็วมาก
มาที่นั่นอยู่สาหัวใจอยู่เลยต้นจะตายแล้วก็เหลือหนึ่งหัวใจ
ไหน
โอ้
โอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ย
โดน
เอ้ยวิวให้น้องหมาทำไหม เอ้ยอยู่ให้วีทำไหมคนไม่ใช่วีแอสโกเขามีรีโมทวี อันนี้แบบไหนอ่ะ หนูเคยกินแล้ว
ถ้ายูช่วยปกป้องฉันด้วยนะ
เอา
ใครก็ได้ช่วยฮิวฉันที
มันหิวไม่ได้
ใครจะอยู่ ยังไม่ได้นะคะ โอ๊ยป้าเป้
ตัดลิฟต์ ตัด
เอ้ยโจ๊กเอา ฮิวตัวเอง
ไม่อย่างน้อยเขาก็ทำได้หนึ่งเขาก็ทำได้ช่วยชีวิตทุกคนว่าได้ไว้อยู่
NNWI นะคะได้ตายลงไปแล้ว
ฉันฮิวตัวเองได้ก็แฮปปี้ละ
ไม่อย่างน้อยเขาก็ทำครบอ่ะ อย่างน้อยเขาก็ทำครบไม่เป็นไร
โอ้ของค่ะ
ฉันเกลียดความแข็งแกร่งต่ำ บ้า
บางคนตาย ป๊อปปี้อือหือเรียกชื่อเลยเหรอ
RIP Poppy
มาลูกมา
My friend
อะไรของยูเนี่ย ยูเขาจะทำให้ยูเขาจะคิดว่ายูเป็นคนอังกฤษ มาจากอเมริกา เขาไม่ได้จะเขา
เดี๋ยวเขาส่งลาดราวให้
คอปโม่แย่เหรอ ว้าวว้าว
เฮ้ย
ไปกัน ใครมองเห็นฉัน
อาคารชาวประชา
My God อ่ะ
ชนเบียลอง ฉันดาสาธารณแส
มา
ไปที่ตัวสีทุโน
วิ่งวิ่งวิ่งเว้ยเว้ยเว้ย
จะไปจับตัวฉัน
เดี๋ยวรอคอปโม่ก่อนว่าเดี๋ยวเขา
เว้
มาเด้
ขึ้นเลย
เอามาเด้ มาเด้
เฮ้ย
คนกากออกไป
โจ
อาคาร
การไอ้การ
เห็นแล้ว ไอ้กวางมันตัววิ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
กูช่วยหนูด้วยหิวหนูได้ไหม เปปโป้อ่ะมันมีเปปโป้แต่เปปโป้ เฮ้ย
ช่วยด้วย
ใคร ก็มันมองไม่มองกาก สายตา การมาระวังกัน
อ๋อ
ด้านหลัง
ไปใกล้มันทำไมล่ะ แม่ไปกัน
ป้า การ
เนี้ยแบบดิจิตอล แล้วเข้าเลย
อุ๊ยมันเข้าไม่ได้หรอ มีคนที่เข้าไม่ทันด้วยหรอ
มี
ฉันหาเครื่องไม่เจอว่าเจอเครื่องมันก็ คนทำจะหมด
เราเหลือเลยเท่าแม่เลย
ถ้าฉันได้100 บาทแล้วเดี๋ยวฉันก็อยู่ตัวเองได้หมด
เนี่ย
ขอเครื่องแป๊บโป้อยู่เป็นตัวล่าอยู่เป็นเอาให้มัน บ๊ายบาย แป๊บอยู่เป็นตัวล่าแล้วอยู่มาไหม มาไหม ไม่ต้องมา อยู่ปั่นเครื่องใหม่นั่นเครื่องเราปั่นเครื่องใหม่ อยู่เป็น
งั้นเดี๋ยวเราจะคอยดูลาดเราให้เพื่อนเรา
โอ๊ย
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วจังอะ
เราใช้อุปกรณ์
เขาใช้รีโมทของวี เย้เครื่องแรกที่ฉันจะได้ทำ
ฉันกำลังช่วย โอ้โหไอ้กวาง ไม่ช่วยอะไรเลยยืนบื้อๆอยู่เนี่ย
เออโอเค
เมื่อแล้วมันโดนล่าตามไหมล่ะ
แล้วเหลือหนึ่งเข้าใจ
ยายเกมนี้มันไม่ใช่เกมหวานหวานนะยาย
น้องให้
เกม
เอ้ยกัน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 
ยาย อย่าให้หนูไปเลยไม่ให้ไปกินข้าวเลยไม่ได้นะยายเกมนี้ไม่ใช่เกมหวาน
ไอ้กุ้มดึงกูนำเนี่ย
ที่สามดาวก่อนเลย
แม่
รับออกจากหน้าฉัน คนอื่นอ่ะ
โอ้ของดีแทบไม่มีเลย จะขายก็ขายแล้วของดีๆหน่อยดิ
กูนิ้วกลางแล้ว เอานิ้วกลางไป เอาของนี้มาขายแล้วค่อยเอา ลูกแม่เดี๋ยวแม่จะสอนนะโตไปอย่าเป็นแบบคนแบบนี้นะโอเค เขาขายของกันแย่
โอเคค่ะแม่
มีการ ทำมาหากินอย่าทำแบบนี้นะลูก
โอเคค่ะ
ที่ ไม่มองคนอื่นมองแต่เราอ่ะ ฉันโดด ที่
จะสมบูรณ์ไปลิฟต์เลยไปลิฟต์เลย
เออ เออเออเออ
เว
เอาไป อ้าว
เจไม่เก็บน้ำมันเหรออะไรแดงๆอะอยู่
เจ็บ
มันเป็นตัวหัวโคมไฟ
เป๊ป เป๊ปขโมยเครื่องอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันดูแลด้วย
คนแบบนี้ไม่ควรมี รายได้คนนี้แย่มาก
อุ้ยช่วยกูด้วย
การ
อย่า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 
การโลกแม่
อย่าตามหนู
เขาไปแล้ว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 
หยุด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 กันตาหยุดร้องเสียงดังลำโพงฉันแตก
ขึ้นอีกรอบ
มึงจะโซโล่ไหมแล้วเนี่ย
กันตาอย่าร้องเสียงดังดิ
ทำไมอ่ะ
ฉันเกรงใจพี่เขาหยุด
เกมผีใครจะไม่ร้องเสียงดังได้ เออคิดใหม่เลย
สงสารคนที่มาซ่อมคอมบ้างนะ
ไปรอหน้าลิฟต์รอหน้าลิฟต์ไปรอหน้าลิฟต์
วิ่งดิงนาลิงนาลีนาลิง
ดาดิงดาดิงดาดิง
ลิงนะลิงนะลิง
ดาดิง ซ่อนตัวซ่อนตัวแม่สู้เขาแม่สู้เขา
ลดเสียงปั๊บลดเสียงลดเสียงแล้วจุดจุดจุด
ชูนิ้วกลาง
ฉันว่าลำโพงฉันแตกก่อนแน่เลยอะ
มองหน้าหาเรื่องอะไรแป๊บ
ปอกแปกปอกแปก
มองหน้าหาเรื่องเหรอหมา เดี๋ยวเตะลอยไปหาพระเจ้าเลยเนี่ย
ไอ้หมา
ฆ่าหมาตาย ทำหมาซอยจูแล้ว ฮะ ฉันจะ take care ลูกฉันฉันมี3 ดาวแล้วดู
คืออะไรนะ
ฮะ ไม่นะ
เย้ครบแล้วสามดาว
Let me in, please.
เฮ้ยตัวพิเศษเหรอ
ไป พาตูกาไป
หนูอย่าเดิน
มา
แม่
สู้ตายแล้วเพื่อน
อีคนพิเศษนี้เนี่ย
ปลิปลิง ยายผู้เธอ
สู้ตายนะเพื่อน
ยายมันมาไกลกับคอหนูกับเพื่อนวิ่งปวนเลย ไอ้กุน เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เพื่อนด้วยนะกันโอ้ my goodness ตายกันทั้งแก๊งและ แม่เลยยกแก๊งเลย อย่ามาอย่ามาหนู
นั่นแหละเราเห็นอยู่อ่ะ แม่เป็นไรไหม
เจ๊คนนั้นไม่เห็น ตายแน่ทั้งแก๊ง
อ๋อ
มีเชลลี่กับลูนี่พวกอยู่ เชลลี่กับลูนี่กันเชลลี่กับลูนี่
เจลลี่กับ ฉันเข้ากันไหม
จะบ้า เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เฮ้ย
หมากัดหมากัด
โอ้ my god
กัน
อย่าดิอย่าอย่าแว่แว่แว่ อย่าดิ ดีนะกันตาทำเสร็จแล้ว
เดินตามหลังหมาผู้ใหญ่ไม่กัด
<laughs>
อันนี้
เอ่อ
ลูนี่อยากได้ อิดของฉันเล่ฉันอยากได้ของลูนี่ว้าย
เหลืออีกสองอันมากัน
อุ้ยตรงนู้นน่ะ
นู่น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 ในห้องนู้นในห้องนู้นในห้องในห้อง
กูจะรอดไหมเนี่ย
ถ้าเขาอยู่เขาล่อไปแล้ว
ไม่เหมือนแบบเนี้ยกาโกเมกาโกเม
งั้นเดี๋ยวเขาจะดูลาดราวให้
จะฉี่ล่าเนี่ยเจอเชลลี่ฉี่ล่า
อยู่ทำไปเลย อยู่ทำไปเลย
ทำอยู่
อยู่ ไม่ต้องดูอยู่มีหน้าที่แค่จูบอย่างเดียว
กาโกเมกาโกเม
รอกันนะ ทำไมของฉันมันเจอ question mark question mark แล้วฉันเสียวตูดเลย
อยู่แล้วทุกคนโดน question mark ทุกคนโดน question mark ล่าสุดเมื่อวานเราไปถึงชั้นที่11เลยอะ
ทำไมชั้น5แล้วพวกเราเจอแล้ว
งงเหมือนกัน ชั้น11แล้วเราเจอสตรอเบอรี่มรกต
สตรอเบอรี่มรกตปิดแล้วพอแล้วหยุดอย่ามาหาพ่อนะปิดแล้ว
เกียรติทรหยุดเกียรติทรหยุด
เราตายเพราะพ่อตัวเอง
จริงเหรอ
ตายเหรอ
ตายเพราะว่าโรเจอร์เราโดนโรเจอร์
แม่ฉี่ล่าตายแล้วเนี่ย
แม่เพิ่งฉี่ราดค่ะ อ้าไอ้กวางเป็ด
อย่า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 เว้ย อย่าเว้ย
กูแย่มากกูเป็นกูที่แย่มากเป็นกูที่แย่สุดที่เคยเจอมาเลยเว้ย เฮ้ยแม่แม่อีแม่อีแม่อีแม่กูจะตายเลยอีแม่อีแม่อีแม่กูจะไม่ไหวแล้วอีแม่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 
จากตาฉันจะเบลอเบลอตาฉันสว่างเลย
แม่หนูเหลือหัวใจ
ไปรอที่ลิฟต์เถอะ
ปันอยู่ลูกปันอยู่แม่แม่ปันอยู่ลูกวิ่งเลยลูกลูกวิ่ง
ฉันดูลาดราวให้นะ
แม่
ไปเลย ไอ้กันไอ้กัน ไอ้กัน แม่ที่แค่ลูกอยู่แม่ แล้ว
โอ้ย
ลูกไม่ต้องห่วงแม่ป้องกันลูกแล้ว
ลุ้นอ่ะ
แม่ต้องป้องกันลูกแล้วลูก
ฉันตายคนแรกเลย My God
มองหน้าหาเรื่องเหรอ ตามฉันทำตัวดีค่ะอยู่ทำผิดเอง ดูแฮลมันไม่ได้สะกดแบบนั้น HELP ชื่อสีละ
โอ้ยถ้าคนเติมมันก็มีอยู่หรอก แต่ช่วยเติมน้ำหมึกให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
อยู่แล้วเราพวกเราจะเติมน้ำมันเร็วขนาดไหนอ่ะ ถ้ามีคอสโมอ่ะคอสโมใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ไม่หมายถึงไอ้คน ไม่ หมายถึงไอ้คนเติมอ่ะ คนเติมเกมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้คนเติมเกมมันใช้ Robux
ไม่ได้ใช
เพื่อ
้
ทำไมแล้วมันทำเร็วอ่ะ
มันเป็นรีโมทดูมันเก็บของ อะไรเนี่ย
อะไร
Bandage ฉันเจอ bandage ตกอยู่ที่พื้นฉันก็เลยขโมยมาเลยรอดชีวิตแล้ว แต่กิ้วกูเตกี้
Thank you กแจกี
ถ้าฉันไม่แตกกี้กูเตกี้จะตายแน่ มาไหม ยูมากับไฟยูมากับสะพ้ายตลอดเลยอะแป๊ะ แป๊ะให้เวลาหยุดฉันหน่อยขอวันหยุด โอ๊ย
แตงกีพุเทกีของแท้เลยมั้ง
ฉันเกลียดเป๊ปมากอะแม้ถ้าฉันอยากได้เป๊ป
มันคือคเทกีไม่ใช่เหรอ
ฉันโคตรเกลียดเป๊ปอะเป๊ปมันมามันหลอกหลอน
ชิมโป้ Hey, my name is Simple.
Simple, simple, square,
My name is
โอเคเหลือ
square,
Simple.
simple, square.
วิ่งค่ะ
ครบแล้วกันตา
ลูกวิ่ง
ครบแล้วครบแล้วไป
ต้องวิ่งตามหลังกันตามไม่งั้นเดี๋ยวกันตาดะตาย โดนเลยโดนเลยตายไปเลยตายไปเลยบ้าออกไปบ้าออกไป
My name is Simple. My name is Simple.
Simple, simple, Papa squidge, Papa squidge, Papa squidge, simple, simple, Papa squidge.
อันนี้ไหม
Simple, simple, Papa squid, Papa squid, Papa simple, Papa simple, Papa squid.
Blind Grab ขอ Medikit หรือไม่ก็อะไรทำให้วิ่งเร็วหน่อยไม่งั้นจะร้องกรีดลั่นกลายเป็นหนูแล้วก็อ้าเตกี้กูเตกี้
แล้วโคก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 ว่า
โอ้
ว่าโคโก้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 พูดใส่
อันนี้คือถ่ายอยู่ปะ
หายอยู่ ว่าแม่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะใคร
ตาย
คอนเตอร์ คอนเตอร์ใช่ไหม
ใช่
เกิดกับน้ำใส่หน้าโย ฉันเกิดฉันกล้ามา หาแถบหน้ามือฆ่าลูกสาวฉันเนี่ย ฮะ อย่า แม่ยายเราไม่ อย่าโดนตบอ่ะ เดี๋ยวตบไว้หน้า นิ่มเลย ฆ่าลูกสาวฉันเดี๋ยวโดน แย่มากฆ่าลูกสาว แต่เขาเป็นแค่เด็ก ยูก็ยังมาฆ่าเขาอีกเขาเป็นแค่เด็ก เป็นอะไรของโยเนี่ย
อืม
เหมือนโซโลรันเลย ไม่มีอะไรโอเคเดินต่อได้
หนูโดนคอสโมเล่นหลังแม่เล่นหลังหนูเลยแหละ
เล่นหลังฉันเล่นหลังใส่คอสโมแน่
<laughs>
เอ้ยลูกสาวฉันกันหมา
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกสาวฉันกลายเป็นหมาได้แล้ว ฮะ ลูกสาวฉัน นี่ลูกสาวฉันหรือว่าอะไร เนี่ยเพราะนี่ไม่ใช่แน่ลูกสาวฉันมัน เกาะขาคนอื่นแล้วกัดได้เลยเหรอ ฉันไม่เข้าใจชีวิตนี้ของฉันแล้ว ฉันจะตาย แม่รู้ว่าหนูคิดถึงแม่แต่อยากกัดข้อเท้าแม่เถอะแม่อุตส่าห์ใส่รองเท้าลาบูตอง เดี๋ยวก่อนนะแล้วลิฟต์อยู่ไหนอะ
ฝั่งนู้น
มัน
โอ้อย่ามองนะไปทางนู้นนะมองทางนู้นนะเก่งมาก
นี่นะครับ ไม่มีใคร นี่นะครับไม่มีใครสนใจ
เก่งมาก
ตัดคลิปอยู่จริงดิ
โอเควิ่ง
แม่วิ่ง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 
จะวิ่งกระโดดละ ถ้ามันมีปุ่มกระโดดจะวิ่งละแป๊บมายืนแข็งอะไรตรงนี้เขาเซ่ ยอดมากไหนดูหน้าอยู่ดิอีของ ฉันจนน่ะโทษที ไม่มีเงินพอฉันเดี๋ยวเอาไว้ฮิวฉันบ๊ายบายบ๊ายบายเออบาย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  ฉันเหมือนฉันด่า
นาย
ตัวละคร
เซช
My name is Dreampo
นายเซช
อะไร อะไรเว
เว้ย
ฮะ
เว้ยเว้ย
เซช
วีเหรอ ไหน ไหนแม่ไหนมิน ไหนอีแม่ไหนวี เออชี ฉันน่ากลัววีเกียวต่างหากเลยวะ
อาม่าอาม่าเวเป็นอะไรอะคะ
เจอตัวพิเศษแล้วน้อง
อย่าส่งอะไรมาหาหนูอะหนูไม่แค่เด็กเด็ก
ฉันน่ะ คือ นาย เซช
เดี๋ยวมี
เวร้องไห้เหรอ
มา กินข้าวเช้าอยู่กินได้แค่สองคำจะกินได้แค่สองคำแล้วฉันจะวีอะไรเนี่ยบ้าตายแล้วเนี่ย
เวยหยุดก่อนรีบทำน้ำหัวจมูกฉัน หัวโชว์หลายโชว์
วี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 
แม่กู
อู้ฟ้า อย่ามองหน้าฉันอย่ามองหน้าฉัน
Nine four
อย่าเอาไปเลยเป๊ปเปอร์เอาไปจากหน้าฉัน
nine first
โอ้นะน้อยจะส่งอะไรมาหนักหนา ฉันเป็นแค่คนฉันไม่ใช่ตัวละครอะไรแบบอยู่จะส่งอะไรมาหนักหนาเนี่ยโอ้ มามองหน้าฉันอีกแล้วมองหน้าหาเรื่องเหรอ เอ้ยเออวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอ้ย จะปั่นกว่าจะปั่นเครื่องได้ก็ได้แหละฉันได้ปั่นเครื่องแบบอิสระละ สบาย โอ๊ยจะมองหน้าหาเรื่องอีกแล้วเหรอ
แม่ระวัง
ไปหนูไปเออพี่
อาม่าระวังค่ะ
คุณพี่ คุณผี ไปมาดิมาดิเออไปเอาเป๊ปเลย
อาม่าอย่าท้าทายมันเยอะเดี๋ยวมันโกรธ
bye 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 อย่ามายุ่งกับฉันคนมันจะปั่นเครื่องกว่าจะปั่นเครื่องได้ใช้เวลา5-6 ชั่วโมงเนี่ยโอ้
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งอาม่า
เอา บอกเต็น ย่างนะมายุ่งแล้วฉันเอารองเท้าถีบเลยนะ มัน วิ่ง
Nine six
ไปดูไป
nine six ดีกว่า
ตายตายตาย วิ่งไม่ได้
เว้ยวิ่งเว้ย
ว้า ว้า
บายบาย
โอ้เกือบว่า
สงสารอาม่าค่ะหนูสงสารอาม่านะคะ หนูจะไว้อะไรให้อาม่านะ เคเป้า
อย่างน้อยฉันได้มากินข้าวแล้ว happy แล้วได้กินข้าว
บอร์ดแค่
สวัสดีขอบคุณนะจ๊ะบ๊ายบาย